สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิธี ขยายรู บาร์ โซ่เลื่อย สติลหนึ่งแปดศูนย์ครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาตัด ต้นไม้ที่มียางเยอะๆ อย่างต้นมะม่วงหรือต้นยางพาราแล้วโซ่แห้ง สาเหตุเป็นเพราะน้ำมันเลี้ยงโซ่ ออกมาไม่พอครับ ช่องที่เห็นเป็นร่องยาวๆ อันนี้ครับ คือ ร่องที่น้ำมัน เลี้ยงโซ่ออกมาจากรูเล็กๆรูกลมๆเนี่ยครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ส่วน แล้วก็มาเข้าที่รู เนี้ยครับที่บาร์ โซ่ วิธี ขยายวิธีแรกคือ รูของเดิมโต สองจุดหก สองจุดหก มิลครับ ใช้ดอกสว่านขนาดสามมิลเจาะ ขยายรูครับ น้ำมัน ก็จะออก มามากขึ้น เนี่ยครับ ขนาดสามมิล รูรูยังจะพอดีกับขอบบนพอดีครับของเดิมนี้รูจะต่ำรูที่บาร์จะต่ำกว่าขอบบนของร่องนิดหนึ่งครับแต่ถ้าสามดอกพอเจาะเป็นสามมิลจะพอดีครับ กับอีกวิธีหนึ่งคือ ขยาย เป็นสี่มิลเนี่ยครับ แต่ว่าวิธีขยายคือ จาก ใช้ด้านบนต้องต้องเหลือระยะไว้เท่าเดิมอะครับทำแบบนี้ครับ คือ ด้านบนของรูเดิมเนี่ยครับที่เป็นอันกลมเล็ก อยู่ที่เท่าเดิมแต่ใช้ดอกสว่านค่อยๆแยงแยง จนจนรูได้ขนาดประมาณสี่มิลแล้วก็เอาดอก สี่มิล เจาะซ้ำลงไปอีกทีครับ ก็จะทำให้ น้ำมันออกมา มากขึ้นครับ จะเปลืองกว่าเดิม ไม่เยอะครับแต่ว่าเวลาตัดพวกไม้ยางพาราสดๆ โซ่จะไม่แห้งครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมมากครับ สวัสดีครับ